วิธีปฏิบัติโยคะนิทราบทที่ 1 โยคะนิทราเพื่อลดความเครียด ปรับปรุงสุขภาพจิต การเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการฝึกโยคะนิทรา เราต้องปฏิบัติในท่าที่เรารู้สึกสบายและผ่อนคลายที่สุดนะคะ ซึ่งท่าที่เหมาะที่สุดในการปฏิบัติก็คือท่านอนหงายลงบนพื้นและจัดร่างกายในท่าศพค่ะ การนอนหงายในท่าศพ ลำตัวต้องตรงตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงปลายเท้า แยกขาออกจากกันเล็กน้อย แขนอยู่ห่างจากลำตัวเล็กน้อย ฝ่ามือหงาย แต่ถ้าไม่สะดวกฝึกในท่าศพนอนหงาย ก็เตรียมตัวให้พร้อม ในท่านั่งหรือยืนก็ได้ค่ะ จากนั้นให้จัดร่างกายตัวเอง จัดเสื้อผ้า จนกว่าจะอยู่ในท่าที่สบายจริงๆ เพราะตลอดการฝึกโยคะนิทรา เราจะอยู่นิ่งๆ ไม่ขยับตัวอีกนะคะ ในการฝึกโยคะนิทรา เราจะทำให้ร่างกายผ่อนคลาย ไม่ต้องพยายามอะไร แค่พัก และผ่อนคลาย หลับตา หลับตาต่อไปเรื่อยๆ ความรู้สึกของเราจะคล้ายๆเวลาก่อนหลับ เมื่อร่างกายได้ผ่อนคลายจริงๆ อาจจะมีอาการง่วงนอน แต่ต้องพยายามอย่าหลับนะคะ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญที่สุด ต้องตั้งปณิธานไว้กับตัวเองว่า ฉันจะไม่หลับ ฉันจะตื่นตลอดการฝึกค่ะ ในระหว่างการฝึกโยคะนิทรา ให้มีสติตระหนักรู้ในการฟัง สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือ ทำตามเสียงที่ได้ยินนะคะ ไม่ต้องใช้สติปัญญา ไม่ต้องคิดวิเคราะห์อะไรทั้งสิ้น เพราะจะไปรบกวนการผ่อนคลายจิตใจของเรา แค่ทำตามสิ่งที่ได้ยิน ด้วยความตั้งใจและด้วยความรู้สึก หากความคิดอื่นจะผุดขึ้นมารบกวนบ้างในบางเวลา ก็ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปเป็นการเข้าสู่กระบวนการผ่อนคลาย ให้ฟังและปฏิบัติตามนะคะ ขณะนี้ ให้รู้สึกผ่อนคลายภายใน ทั่วร่างกาย จดจ่ออยู่ที่ร่างกาย และตระหนักรู้ถึงความสำคัญของความนิ่งสงบ ตระหนักรู้ในร่างกาย ตั้งแต่ปลายศีรษะจรดปลายนิ้วเท้า และกล่าวมนต์โอม ในใจ นิ่ง และตระหนักรู้ในร่างกายทั้งหมด กล่าวมนต์โอม อีกครั้งหนึ่ง ตระหนักรู้ในร่างกาย ร่างกายทั้งหมด ร่างกายทั้งหมด ให้รู้ว่าเรากำลังฝึกโยคะนิทรา กล่าวในใจกับตัวเองว่า ฉันรู้ ฉันกำลังฝึกโยคะนิทรา แล้วกล่าวย้ำกับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้ให้ตั้งปณิธานแก่ตนเอง ตั้งปณิธานแก่ตนเองในตอนนี้ บอกกับตัวเอง3 ครั้ง ด้วยความตระหนักรู้ ด้วยความรู้สึก ด้วยความเน้นย้ำ ปณิธานที่ตั้งไว้ในโยคะนิทรา จะกลายเป็นจริงในชีวิตขณะนี้ เรากำลังจะเริ่มการเคลื่อนย้ายสติ เคลื่อนย้ายสติ โดยการเดินทางไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย เดินทางจากจุดหนึ่ง ไปยังอีกจุดหนึ่งอย่างรวดเร็ว กล่าวซ้ำจุดนั้นในใจ และตระหนักรู้ในส่วนนั้น ให้ตื่นตัว แต่อย่าตั้งใจมากไปตระหนักรู้ถึงมือขวา นิ้วหัวแม่มือขวา นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ฝ่ามือ ตระหนักรู้ในฝ่ามือ หลังมือ ข้อมือ แขนท่อนล่าง ข้อศอก แขนท่อนบน ไหล่ รักแร้เอวขวา สะโพกขวา ต้นขาขวา กระดูกสะบ้าหัวเข่า กล้ามเนื้อน่อง ข้อเท้า ส้นเท้า ฝ่าเท้าขวา หลังเท้า นิ้วหัวแม่เท้า นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นิ้วหัวแม่มือซ้าย นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ฝ่ามือ ตระหนักรู้ในฝ่ามือ หลังมือ ข้อมือ แขนท่อนล่าง ข้อศอก แขนท่อนบน ไหล่ รักแร้ เอวซ้าย สะโพกซ้าย ต้นขาซ้าย กระดูกสะบ้าหัวเข่า กล้ามเนื้อน่อง ข้อเท้า ส้นเท้า ฝ่าเท้าซ้าย หลังเท้า นิ้วหัวแม่เท้า นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ขณะนี้อยู่ที่หลัง ตระหนักรู้ถึงกระดูกไหปลาร้าด้านขวา กระดูกไหปลาร้าด้านซ้าย สะโพกขวา สะโพกซ้าย กระดูกสันหลัง แผ่นหลังทั้งหมด ขณะนี้ไปที่ยอดศีรษะ ยอดของศีรษะ หน้าผาก ศีรษะทั้งสองข้าง คิ้วขวา คิ้วซ้าย จุดกลางหว่างคิ้ว เปลือกตาขวา เปลือกตาซ้าย ลูกในตาขวา ลูกในตาซ้าย หูขวา หูซ้าย แก้มขวา แก้มซ้าย จมูก ปลายจมูก ริมฝีปากบน ริมฝีปากล่าง คาง ลำคอ หน้าอกด้านขวา หน้าอกด้านซ้าย กลางอก สะดือ หน้าท้อง อวัยวะภายในร่างกาย นำจิตไปที่สมอง เริ่มจากสมอง สมอง ทางเดินหายใจ ระหว่างจมูกและลำคอ ลิ้น ฟัน เพดานเหงือก แก้วหูขวา แก้วหูซ้าย หลอดลม ทางเดินอาหาร ปอดขวา ปอดซ้าย หัวใจ รู้สึกถึงหัวใจ โดยจดจ่อที่การเต้นของหัวใจ กระเพาะอาหาร ซึ่งอยู่เหนือสะดือไปทางด้านซ้าย ตับ ซึ่งอยู่เหนือสะดือไปทางด้านขวา ไตขวาและไตซ้าย อยู่ทางด้านหลังเหนือเอวขึ้นมาเล็กน้อย และในท้อง หลอดที่ขดไปขดมายาวๆคือลำไส้เล็ก และหลอดที่เป็นรูปตัวยูกลับหัวคือลำไส้ใหญ่ อีกครั้งหนึ่งให้เร็วกว่าเดิม เริ่มจากสมอง ทางเดินหายใจ ลิ้น ฟัน เพดานเหงือก แก้วหูขวา แก้วหูซ้าย หลอดลม ทางเดินอาหาร ปอดขวา ปอดซ้าย หัวใจ กระเพาะอาหาร ตับ ไตขวาและไตซ้าย ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ท้องทั้งหมด ขาขวาทั้งหมด ขาซ้ายทั้งหมด ขาทั้งสองข้าง แขนขวาทั้งหมด แขนซ้ายทั้งหมด แขนทั้งสองข้าง แผ่นหลังทั้งหมด สะโพก กระดูกสันหลัง กระดูกไหปลาร้า ด้านหน้าทั้งหมด หน้าท้อง หน้าอก แผ่นหลังและด้านหน้าทั้งหมด ศีรษะทั้งหมด ร่างกายทั้งหมด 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 อย่าหลับ ตระหนักรู้ ไม่หลับ ไม่ขยับตัว ร่างกายทั้งหมดอยู่บนพื้น ให้รู้ว่าร่างกายทั้งหมดอยู่บนพื้น ร่างกายทั้งหมดอยู่บนพื้น เห็นร่างกายทั้งหมดอย่างสมบูรณ์อยู่บนพื้น ในห้องนี้ เห็นภาพนี้อยู่ในใจ ตระหนักรู้ในลมหายใจเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติ ให้รู้สึกถึงทางเดินของลมหายใจ ระหว่างสะดือและลำคอ ในลมหายใจเข้า ลมหายใจผ่านขึ้นมาจากสะดือมาถึงลำคอ ในลมหายใจออก ลมหายใจผ่านลงไปจากลำคอมาถึงสะดือ ตระหนักรู้ถึงการหายใจอย่างเต็มที่ จากสะดือมาถึงลำคอ จากลำคอไปถึงสะดือ อย่าบังคับลมหายใจ เพียงให้ตระหนักรู้ ตระหนักรู้ และนับลมหายใจย้อนหลัง ดังนี้ หายใจเข้า 54 หายใจออก 54 หายใจเข้า 53 หายใจออก 53 หายใจเข้า 52 หายใจออก 52 นับไปเรื่อยๆจาก 54 ถึง 1 นับในใจ พร้อมตามลมหายใจเข้าออก จากสะดือถึงลำคอ จากลำคอถึงสะดืออีกครั้งหนึ่ง ตระหนักรู้ในลมหายใจและการนับ หายใจช้าๆอย่างผ่อนคลาย นับต่อไปเรื่อยๆ ปลุกความรู้สึกหนักภายในร่างกาย รู้สึกหนัก ร่างกายหนักไปทุกส่วน หนักจนจมลงไปบนพื้นดิน ตระหนักรู้ในความหนัก ตระหนักรู้ในความหนัก ปลุกความรู้สึกเบาภายในร่างกาย รู้สึกเบา ร่างกายทุกส่วนเบาและไร้น้ำหนัก เบาจนลอยขึ้นมาจากพื้น ตระหนักรู้ในความเบา ประสบการณ์แห่งความหนาว ปลุกความรู้สึกหนาวภายในร่างกาย จินตนาการว่าเรากำลังเดินอยู่บนพื้น อันเย็นเยียบในฤดูหนาว เท้าเย็น หนาวไปหมดทั่วร่างกาย ตระหนักรู้ในความหนาว ตระหนักรู้ในความหนาว ปลุกความรู้สึกร้อนภายในร่างกาย ปลุกประสบการณ์แห่งความร้อน ร่างกายทั้งหมดนั้นร้อน ร่างกายทั้งหมดนั้นร้อน ร้อนไปหมดทั่วร่างกาย นึกถึงความรู้สึกแห่งความร้อนในฤดูร้อน เมื่อเราต้องอยู่กลางแดดโดยปราศจากร่มเงา ร้อนไปหมดทั่วร่างกาย ความร้อนส่งผ่านไปทั่วร่างกาย ตระหนักรู้ในความร้อน ประสบการณ์แห่งความเจ็บปวด ตั้งใจนึกถึงประสบการณ์แห่งความเจ็บปวด ความเจ็บปวดใดๆที่เคยได้รับในชีวิต ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทบทวนถึงความเจ็บปวด ทบทวนความรู้สึกเป็นสุข ความสุขทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทบทวนถึงความรู้สึก และรู้สึกเป็นสุขขึ้นมาอีกครั้ง ให้ความสุขนั้นแจ่มชัด ให้ความสุขได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งตรวจสอบว่าเรากำลังตื่นอยู่หรือเปล่า ง่วงนอนหรือหลับอยู่หรือเปล่า ให้แน่ใจว่าเราไม่ได้กำลังหลับ กล่าวกับตัวเองว่า ฉันตื่นอยู่ ถอนออกมาจากลมหายใจ ขณะนี้เรากำลังเข้าสู่กระบวนการสร้างมโนภาพ เราจะกล่าวถึงสิ่งต่างๆ ให้เราพยายามสร้างมโนภาพของสิ่งนั้น ด้วยความรู้สึก ความตระหนักรู้ อารมณ์ จินตนาการ ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ถ้าเรานึกภาพออก แสดงว่าขณะนี้เรากำลังผ่อนคลาย แต่ถ้าเรานึกภาพไม่ได้ เราต้องฝึกเพิ่มอีก จินตนาการว่าเรากำลังอยู่ในสวนในตอนเช้า พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น และสวนยังว่างเปล่า ไร้ร้างผู้คน นอกจากเราเพียงผู้เดียว สวนสวย นิ่งสงบ สันติ เดินย่ำไปบนผืนหญ้าเขียวชอุ่ม ฟังเสียงนกร้องเพลงต้อนรับวันใหม่ มีสวนดอกไม้ สวนกุหลาบ สีเหลือง สีชมพู สีแดง สีม่วง ได้กลิ่นหอม และมองเห็นน้ำค้างยามเช้าที่ค้างอยู่บนกลีบ ข้างสวนดอกไม้มีบ่อปลา ปลาทองแหวกว่ายเข้าออกก็ดอกไม้น้ำ มองเห็นการเคลื่อนไหวที่สง่างาม เดินไปท่ามกลางต้นไม้ สวนต้นไม้สวยงาม ต้นไม้ร่วงผลัดใบ ต้นไม้ที่กำลังงอกงาม ต้นไม้กว้างใหญ่ และต้นไม้สูงชะลูด มีที่โล่งกว้าง อยู่ท่ามกลางสวนต้นไม้นั้น มีโบสถ์เล็กๆ รัศมีเรืองรองตั้งอยู่ เดินผ่านประตูเข้าไป ข้างในเย็นและมืด บนผนัง มีภาพวาดของนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย นั่งลงบนพื้น หลับตา สงบนิ่ง ความรู้สึกแห่งสันติที่แท้จริงและความปรองดองกำลังส่งผ่านมาที่ตัวเรา เหมือนเสียงที่กำลังก้องกังวานออกมาแต่ไกล ให้รู้สึกดื่มด่ำถึงความมีสมาธิจิตในที่แห่งนี้ อยู่ตรงนี้สักครู่ ด้วยความสันติและปรองดอง ที่แผ่กระจายไปทั่วขณะนี้ ถึงเวลาที่จะทบทวนปณิธาน ทบทวนปณิธานที่เราได้ตั้งไว้ในตอนต้นของการฝึก อย่าเปลี่ยน ทบทวน3 ครั้ง ด้วยความตระหนักรู้และความรู้สึก พัก ผ่อนคลาย ดึงสติกลับมาที่ลมหายใจ หายใจอย่างเป็นธรรมชาติ ตระหนักรู้ในร่างกายทั้งหมด ตระหนักรู้ในลมหายใจ ร่างกายของเราผ่อนคลาย หายใจอย่างแผ่วเบาและช้าๆตระหนักรู้ในร่างกาย ตั้งแต่ปลายศีรษะจรดปลายนิ้วเท้า และกล่าวมนต์โอม ในใจ กล่าวมนต์โอม อีก2 ครั้ง ตระหนักรู้ในห้องที่เราอยู่ และท่าทางที่เรากำลังเป็นอยู่ จินตนาการให้เห็นภาพห้องที่เรากำลังอยู่ ตระหนักรู้ถึงสิ่งที่อยู่แวดล้อม อย่างสงบ หลับตา เริ่มเคลื่อนไหวร่างกาย ยืด เหยียด ใช้เวลาตามสบาย อย่ารีบ เมื่อรู้ตัวว่าตื่นอย่างสมบูรณ์แล้ว ค่อยๆลืมตา ขณะนี้ การฝึกโยคะนิทราได้เสร็จสิ้นลงแล้ว